เอาใหม่ดิพี่
เฮ้ยทำไมตาเหมือนก็ซิล่าเลยอ่ะ
เมื่อออกมา
สวัสดีชาวโลก
ต้องล้างมาจาก
แหละเหม็น
โอ้แอนดีนะเราเป็นภูแพ้
ก็เลยเลย
จับเลย
หมูจับเยลลี่
แกเขาแผ่ไม่ตา
เป็นแฝดกันหรือ
แผ่ไม่ตาก่อน อันนี้ต้องแผ่ไม่ตาตัดเทตาตาตา
ซื้อมามันก็
เวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยพยาปัจจาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ไอ้กาสวดเสร็จแล้วนอนกาสวดเสร็จแล้วนอน
ไอ้กบอยู่นี่
ใครจะเป็นคนเปิด
ผมเองกัน
หัวใจกบมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
จับหนังขึ้นมา
เอาลองถ่ายปอดลองถ่ายปอด
ขึ้นมาอาจารย์บอก เจอหนังตัด
ผมพร้อมแล้วจ้าครับ
จับหนังดิ
จับหนัง จับหนัง
จัดตรงไหนอาจารย์
ยังไม่ตายเลยมัน
ตัดตัดยังไงอ่ะ
ตัดไปเลย
ตัดเข้าไปเลยครับ
อยากดูเนื้อเยื่อเกี่ยวพันมันอ่ะ
เดี๋ยวเลยว่าอาจารย์
อาจารย์อยากดูกบอ่ะ
เข้าไหม
เฮ้ยดึงข้างล่างดิแล้วก็ตัดไม่ไม่แต่ทำไมเขาเห็นเขาตัดตรงกลางวะ
เฮ้ยน้ำอะไรอาจารย์ ไม่ ไม่
เนื้อเยื่อข้างใน
อาจารย์มันตัดตรงกลางอาจารย์ที่หนูไปดูมาเขาตัดตรงกลาง
ใช่
ก็ผ่าตรงนี้แล้วก็แหวก
เฮ้ยไม่ใช่อาจารย์เขาเขาตัดตรงนี้ด้วยแขนตัดขา
ไม่เอาเนื้อออกก่อน อาจารย์ทำอย่างนี้
มันจะผ่ายังไงก็ได้เห็นเหมือนกันอ่ะ
ได้แต่มันต้องเปิดเอาเนื้อเนื้อที่ตรงนี้ออกนะคะ
ใครมีกระทะบ้างเราจะกินหมี่โคราชผสมกบผัด
อาจารย์ไม่สงสารมันเหรอคะ
มันตายแล้ว
มันก็เป็นสัตว์ที่น่าสงสารอยู่ดีนะ
อ้าว ถ้ากบดูทั้งห้องตังค่ากบก็ต้องแชร์ทั้งห้องเลยไม่ยอมคนละบาทกูก็เก็บ
เอาตังค์ห้องไปแล้ว
ตับตับตับตลก
ไม่นะ
มันตัวเย็นมากสีแดงเหมือนเรา
อาจารย์
เฮ้ยมือมือมือที่แล้วกบกินอะไรวะ
เดี๋ยวให้ยุงกัดอาจารย์อาจารย์กบไม่มีเลือดเหรอ
ไม่มีค่ะ แต่ว่าวันนี้เขาตายนานแล้ว ทีนี้หัวใจเขาจะอยู่
หัวใจมันมีสามห้องหรือเปล่าครับ
ขนาดกบยังมีหัวใจเลย
นี่ค่ะ เวลาตัด
ทำไมทุกคนไม่มีหัวใจไปทำมันลงคอได้ไง
อันไหนใครจะตัด
คนที่ผ่าซากกบสวยที่สุดในโลกเลย
เปิดออกไป
ไอทิวมึงคนบาปมีส่วนร่วมในการฆ่ากบ
ตัดได้แล้ว
เออนิวแม่งตัวใหญ่
อาจารย์ลองตัด
อ่ะตัดเลยเปิดเปิดหน้าท้อง
ไม่ใช่เลยตัวนี้เลยเมย์เลยเมย์ไม่ไหลแล้วตายแล้วการเลย
ชำนาญมาก
อาจารย์นี่คืออะไร
ว่า
ตัดยกขึ้นมาเลยนี่ไม่คมอ่ะอาจารย์อาจารย์
หัวใจค่ะ
หนีบขึ้นมาดิแล้วก็แทงเข้าไปตัดอะกูคีบให้มันอยู่โอ้ยไส้
กันไกรคมเหลือเกินฝั่งนี้จะเปิดได้แล้วนะคะ ฝั่งนู้นเป็นไง
ยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่เปิด
กบกบมันแน่นอกเว้ยยกออกอาจารย์นี่อะไรอ่ะอาจารย์นี่อะไรอ่ะ
ไอ้ลำไส้
ปอด
ไหนปอดมันปอด
ลม
ป
ปอดบวม
ผมว่า
มันกำลังจะอืดแล้ว
มันจะตายแล้วค่ะ
เฮ้ยเหมือนอีทิวเลยอ่ะ
มีกระเพาะด้วย ใครเห็นกระเพาะได้บ้าง
ไหนใคร
มองไม่เห็นเลยพี่ฝั่งนี้ตัดไม่เสร็จเลย
มันต้องผ่า มันต้องแหวกตับขึ้นมา
นี่หว่า
ไม่ค่อยตัดเท่าไหร่ก็เห็นนะเฮ้ยดูไส้ดินี่เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลายมือดิเฮ้ย
เฮ้ยกบมันไม่เล่นมันไม่
เล่นแชร์หรือไง
มาเลย
ตอนตัดตรงนี้ได้ปะ
นี่เส้นเลือด
มันไม่มีเลือดให้ไหลแล้ว
ก็ตัดตัดรอบ
คือมึงตัดเอาหัวใจแยก
เห็นกระเพาะแล้ว
ไม่ต้องยังไม่ต้องตัดเลยปะมันฉี่ตรงไหนวะ
ไอ้นี่ถุงน้ำดีเหรอ
ไม่มีกระเพาะปัสสาวะเหรอจานนี่คืออะไร
ผมว่าวันนี้ทำก้อนผ่าหนึ่งขาหน้าเหรอทำคลอดอ่ะ
อ้าวทำไมมึงผ่าแต่ชั้นหนังออกวะทำไมไม่ผ่าไอ้นั่นเลยอะอะไรอ่ะอาจารย์
ไม่แหวกก็ได้
แล้วเนี้ยลำไส้
สวยเนาะ
ลำไส้ อันนี้ก็ลำไส้เหรออาจารย์แล้วนี้อาจารย์อาจารย์ คนเราเหมือนอย่างนี้ปะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆค่ะ
เอ้ยแต่มันก็อยู่อย่างนี้เลยนะคนเราอ่ะ
แต่หัวใจเรา
ตัดออกเลยได้ไหม
ด้านด้านซ้าย
อาจารย์ไม่มีหัวใจอ่ะ
เปิดเปิดกล้ามเนื้อออก
อาจารย์
ทำไมไม่ตัดตรงนี้ออกเลยอะตัดเลยตัดเลย
นั่งนั่นนะนะ
ตัดออกไปเลยค่ะตัด
อันนั้นมันเป็นกระดูก
เราเห็น
ตัดกระดูกอ่ะ
ตัดหัวใจทิ้ง
โอ้โหดูนะ
เฮ้ยอย่าโดนต้นกระบองเพชร
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ปล่อยเลยเก็บไว้ไหมแหมพอไปซื้อนะกบสองตัว
นิวอย่าเป็นหมอคนเด็ดขาดนะ อยู่โรงประจำโรงพยาบาลไหนก็จะไม่อยู่โรงพยาบาลนะ
อุ้ยอุ้ย
ระวังระวัง
จะตัดแขนใช่ไหม
ไอ้นี่ตับนี่ตับเฮ้ย อะไรวะไอ้พวกนี้
ยังเหลือเหลือซิกแพคเอาซิกแพคออก
นี่ถุงลม
มันแทงไม่ได้
ที่มือบาง
ไอ้นี่
นี่แหละ
ไอ้ไอ้นี่ถุงลม
นี่ถุงลมว้าวเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกัน
เฮ้ยขอคีบลำไส้หน่อยดิ
กินไม่ขึ้นอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
งามไส้เอ้ยลำไส้
ดึงออกด้วยดิ เอามือดึงออก ไขมันเอาไม่ใช่
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่
ลำไส้
ลำไส้ใหญ่
ดูใหญ่เลย
ไอ้นี่ไอ้นี่ดูโอดีนัมปะเราเล่น
อะไรอ่ะหัวใจเหรอ
อาจารย์แล้วไตมันอยู่ไหนนะครับ
ฉีกดิ นี่เอาอันนี้
เขาบอกว่าไตจะ
เอาน้ำหลังมาดิกามี
อาจารย์นี่กระเพาะปัสสาวะเหรอ
กระเพาะ
มันคืออะไรอ่ะ
จานนี่คืออะไรอ่ะไม่รู้
นี่มี
โห มึงถ่ายบนบนได้ไหมเนี่ย
ตับ
อันตับอยู่นี่
ตับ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 
ตับมีตับมีสาม
อันนี้ไตไม่ใช่เหรอ
อ่ะเราเราคุยจนมันแตกหมดแล้วทีนี้
เนี่ยอาจารย์ พี่นี่
ตับ
ขาดแล้ว ขาไก่
ตับมันอยู่สองข้างหรือยังไงครับ
ตับจริง ๆ มีสามภูนะคะ
แล้วอันนี้มันคืออะไรครับ อันนี้ตับปะครับ
พี่กราฟเดี๋ยวแตก
มันน่าจะเป็นตับนะ
อันนี้หัวใจ
อีแบงค์ไอ้แบงค์
จานนี่คืออะไรไม่เหมือนลำไส้เลยอ่ะ
ตัวนี้กระเพาะอาหารใช่
กระเพาะไง
เนี่ยเนี่ยเชอ
ไหมคะ อันนี้พวกเป็น
เนื้อเยื่อเอ้ยไม่ใช่
เนื้อเยื่อทิชชูอะไรสักอย่าง
อันนี้ข้างหลังเหรออาจารย์
เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน
นี่ข้างหลังแล้วลูกไม่ใช่ข้างหน้าแล้ว
ตาครับเพื่อนเรากบไหมผ่าครับ
อ่าทีนี้ดู
เพื่อนเรากบไหมผ่า
เป็นไงคะลำไส้ลำไส้ที่ต่อกับกระเพาะอาหารดู
เอ๊ะน่าตลกเลย
ลำไส้เล็กอาจารย์
โอดีนัมใช่ไหมคะ ต่อมาไล่ไล่มาเรื่อยๆ
แล้วเหม็นคาวเนาะ
มึงจำไอ้นี่ได้เหรอคลิปคนขี้คนกินขี้อ่ะ
เนี่ยลำไส้เล็ก
โอ้พ่ออยู่
ลำไส้อะ
นี่คือ
นะ
ตรงไหนก็ได้กูมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ลำไส้เล็กใช่ไหมอาจารย์
กล้วย
จะถ่ายไปทำไมเนี่ย
ยาวไหม
อ้วกอ่ะ
เหม็นแล้ว
อาจารย์ครับ อันนี้ตกลงมันคือปอดหรือมันคือตับอะครับ
ไหนคะ
อันเนี้ยตับ
ตับ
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 ผมก็ว่าแล้ว
นี่ปอดอยู่นี่
ตับมีสาม
อันนี้ถุงลมไม่ใช่เหรอ
และนี่อะไรอ่ะอาจารย์
แล้วหัวใจกบ
ตัวนี้
อันนี้
อาจารย์
ด้วยนะคะตัวนี้ด้วยตับ
ก็พอก็เพาะไม่สิไม่เห็นกดเหมือนกัน
หัวใจกบอะครับ หัวใจกบอยู่ไหนอาจารย์
หัวใจอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้กระเพาะอาหารนะคะ เป็นไงเหมือนแอนเป็น
อันนี้ลำไส้เล็กครับสีเหลืองๆอาจารย์
ถุงลมอันนั้นถุงลม
ครับนี่ลำไส้หมดเลย
โอ้ยยาวยาว
ยาวมากไหมคะ
อันเนี้ยอาจารย์แล้วข้างหลังอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ
ตัวนี้
แดงแดง
ดูโอดีนัมเจ
สวัสดี
เฮ้ย ไอเบ
จูโนไอเลียมต่อ เป็นไงคะ ใหญ่แล้วก็มาเล็ก
ยาวมากอาจารย์
ใหญ่แล้วก็มาเล็กแล้วก็
เอาน้องเข้าไปนั่ง
อาจารย์คนเรามันก็ใหญ่กว่านี้ใช่ปะ
แล้วก็มาใหญ่อีกใช่ไหมคะ
อาจารย์แล้วนี่คืออะไรอะ
ลำไส้ใหญ่ฮะอาจารย์
ลำไส้สุดท้ายนะคะ
ชู
ของคนจักรแลป่ะ
เขาเรียกเล็กตัม
เห็นแม่งเลยอ่ะ แล้วอันนี้อันนี้อะไรสีแผกเออเออ
จะลงไปทวารหนัก
ไตอะไตปะคะอาจารย์ใช่ปะ
ไอ้อานนท์มึงไปถ่ายตรงนู้นเถอะ มึงมึงมึงไปถ่ายตรงนู้นเถอะ
แบงค์ไหน
ทวาร
ไม่ใช่แบงค์ไหลฟิล์ม
บีมไอ้นอน
กูมองไม่เห็น
โอ้ย
อานนท์
มึงก็ดูในจอ
ตัวนี้เป็น
ให้ดู
จานกบมันแน่นอกอะครับ
อบ
ถุงอะไรคะ
อบอบอยากรู้ปาก
เดี๋ยวกระเด็น
เฮ้ย เอาลิ้นกบมาดิจ้าบเอาลิ้นกบมาให้หน่อย
อย่าไปตัดมัน
น้ำดีอยู่ไหนคะ น้ำ
นี่อาจารย์มีนะเนี่ย
เขียวๆอะครับ
นี้นะ
อ่าน้ำดีกินได้ดิยัง
เฮ้ย ขอกระจายหน่อยดิ
ผลิตน้ำย่อย
น้ำดี
แล้วนี่อะไรอาจารย์แป๊บนึงขอกระจาย
ใช่ไหมตับผลิตน้ำย่อย
ไอ้
ไต
มองมันดีกันไกลอ่ะ
กบ
อ่า
ไตปะคะ ตัดนิดเดียว อาจารย์หนูตัดลิ้นนะ
มึงดูกลุ่มนั้นอ่ะ อย่างเรียบร้อยอ่ะกลุ่มนี้
อีจ้าใช่ปะ
ตัดไหมอะ
แม่งแหกเอาแหกเอาอ่ะ
จานดึงลำไส้กบให้ผมดูหน่อย
กูบาดตั้งแต่กูไปซื้อมันแล้ว
มันดึงออกมาแล้ว
ซื้อมาเรียนไม่ได้เป็นไรหรอก
กูใส่บาตรให้มันแล้วเว้ย แต่กูแค่ไม่ได้กรวดน้ำ
ถ้าเกิด
ใส่ใส่แค่บาทเดียวเองเหรอ
เอาเอา
โอ้
เป็นไงคะมันลงมาไหนเนี่ย
เช็ดเช็ด
ลงมาไหนคะเห็นไหมคะ
ลำไส้เล็กครับไอ้ยมาลงมาที่กระเพาะครับ ลงมาที่กระเพาะ
ลงมาที่ไหน
อันนี้อะไรวะ
กระเพาะใช่ไหมลงไป
แทงทะลุออกมาเลยอาจารย์ซาดิส
ลงมาแล้วมาตรงที่กระเพาะอาหารลงไปลำไส้
อันนี้ไออันนี้หลอดลมใช่ไหมคะ
เป็นหลัง
ใช่ปะ
ลมเป็น
ขอสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อน
ปอด
อุ้ยอาจารย์มันพองขึ้นเยอะเลยอะเมื่อกี้ที่อาจารย์ทำอะ
เป่าเป่าแล้วเนี่ย
พองขึ้นอะ
เป่ากบ
เนี่ย
โอ้ย
ขอโทษโทษ
ไหนวะ
นี่ไงพออาจารย์แหย่เข้าไปถุงลมมันพองไว้แล้วมันก็มาเชื่อมกันนี้
มึงเป่าปากมาเนี่ย
มึงเป่าให้กูด้วย
อ่า
กี่ร้อย
เฮ้ย
อย่าได้มึง
มาอาจารย์
มึงจูบกบดิ
ต้องหายบอด
เจ้าหญิงไม่น่ารอดแล้ว โดนผ่าตั้งขนาดนี้
เฮ้ยแก ผ่าหัวใจดีอยากรู้ข้างในอะ
โอ้ยตายเหี้ยตัดไปได้หุ่นก่อน
จริง ๆ มันต้องตัดตรงนี้ไหมด้วย
อาจารย์ตัดหัวใจไม่ได้เหรออยาก
เจ้าหญิงมาตั้งแต่น็อกน้ำแล้ว
ไม่ไม่ตัดตรงนี้หรือเปล่าครับตรงตัดขาหน้าออกหรือเปล่า
เร็วตัด
เพราะมันมองไม่เห็นนะครับ
ตัดก็ได้ค่ะ
ตัดดีๆนะเว้ยไม่ใช่ตัดแบบจริงจัง
เอ้ยไม่ไม่ไม่ตัดตรงนี้ดิตัดอย่างเงี้ย
ร้องเลยนะ
ตัดตรงตัดตรงตรงๆอ่ะ
อาแหวกดูซิมันมาขนาด
จับจับให้มันดิ
จานไม่ต้องตัดได้ป่ะ
ตัดตรงตรงๆอ่ะ
ควักออกมาเลยอ่ะ
โอ้ยฟักไม่เห็น
เขาว่าตัดกระดูก
ควักออกมาเลย
วิจารณ์มันยังมีเลือดอยู่อ่ะ
ไม่ดีเหรอ ก็หัวใจอ่ะ
ถ้าเราผ่าวันที่มันสดจริง ๆ เลือดมันจะไหลเต็มเลย
อยากรู้ว่ามันกินอะไรแกดิ
แล้วมันจะไม่เหม็นด้วย
นี่มันมันหลายวันแล้วเนาะ
สองวันสามวันแล้ว
ให้ผ่าหัวใจออกมาครับ
ถอยถอยถอย
ฟิลมาตาบีมเอาไปอ่อมกัน
อานนท์เอาหัวใจมันไปใส่เปล่า
จ้าเอาออกไปอ่อมเลยอะมือมือมือเทียมมันนี้
เฮ้ย มันตึงไม่
กบก็มี
อยากกิน
ได้อ่ะ
หัวใจนะเว้ย
อ่ะอยากกินกบทอดกระเทียมอ่ะ กบทอด โคตรอยากกินเลย
เฮ้ย อร่อยเว้ยกูเคยกิน
หนักหนัก
อืมอร่อย
หนัก
กูเคยกินก่อน
มาจานมาดิเออมาให้ให้พี่ก้อยทำมา
อยู่ทำอะไรอ่ะ
มันกินไม่ได้แล้วมันเน่าข่มขืนกบ
ตัดตรงนี้ก่อนดิตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตัด
ตัดไม่ได้เหรอเป็นกระดูก
ตัดได้ปะ
ได้กันไกรอ่ะ
แหวกออกมาเลยแหวกเลยแหวกเลย
มันตัดได้แต่ว่าอันนี้มันไม่คม
มามาแหวกให้แหวกเลย อยากแหวกอ่ะ
อาจารย์
ล้วงมาเลยเออล้วงมาเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ล้วงเลยล้วงมาเลย
เฮ้ย ไอ้ไม้เดี๋ยวตัดมึงเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เดี๋ยวมันแตก
มันมีเลือดมีอะไรอยู่
เฮ้ยมึงให้นาทีทำนี่นาทีพูดอ่ะ
เออดีอะดิอะ
ทำเลย
ว่าแตกว่ะ
แตกแล้ว
มันตัดตรงนี้ได้ไม่ใช่
เลือดมันไหลเต็มเลย
นี่นี่ขอถอนขนจักแลให้กบ
เฮ้ยไม่มึงมาช่วยหนีบนี้ดีกว่ามา
ทีมไหน
เนี่ย ตึงไว้เนี่ย แล้วมึงไปหนีบขวางมือมันทำไมเราโอ๊ย
หน้าเหมือนมึง
ทำไมไม่แยกสองโต๊ะออกจากกันไปเลยวะ
เนี่ยจะได้เบียดเบียดหน่อยแชะสองนิ้ว
จ้อยอีเมลเนี่ยดึงดึงปั๊บอีเมลเฮ้ยมึงแย่หัวมึงในทิวไม่ใช่ตกไหมมึงก็กระเถิบมาดิเราเล่น
เฮ้ย
เสร็จกูละ
ไม่ใช่แล้ว
มันไหนไม่ได้ค่ะมันหลุด
แหวกแหวกช่วยกันแหวกอ่ะ
ดูกบมาดิ
อุ้ย
เจ็บไว้อ่ะ
มาพัดขา
เฮ้ยวันนี้ไปเจาะหูดีกว่า ไปล้างเลือดก่อนมา
เอาหัวใจออกเลยอะ
เออ
ไปหาเส้นประสาทกบเดี๋ย
โอ้แม่งแม่งแข็งเนอะ แข็งเวอร์
อันนี้คืออะไรวะดำๆเนี่ย เหมือนคั่ว โอ้โห น่ากลัว
แม่งตัดยากชิบเป่งเลยวะนะ
กราฟ
ครับครับ
เอ้ย หัว
นี่หัวใจอยู่นี่ไหมเหรอ
เฮ้ยมันตัดผมมึงอะ เออใช่
เรียบร้อย
ถูกไหมเหรอถูกป่ะ
ไปเยอะครับโอ้กราฟไม่มีใครหาว
อันนี้เจจุนัมปะ
ล้างด้วย
โอ้ยนี่คมนี่คม
เอ้ยอันนี้คมกว่าคมมากด้วย
ตัดตัด
อันนี้กระเพาะ
อันนี้ถุง
คมจริงอะกูว่า
เออเร็ว
แล้วถ้ากบมันบูได้มึงทำเหี้ยอะไรตัวกูเนี่ย
แล้ว
มันตายแล้วแหละ
เอะอะวงเอะอะแหวก
อุ้ย
อุ้ยมือสั่น
อะไรวะ
เป็นไรโอ้ร้องแล้วกูตกใจแทนเลยเนี่ย
มันสั่นเว้ยอีทิวอะสั่นนะไม่ใช่กบ
ไอ้เหี้ย
กบสัตว์มันตายแล้วก็วิ่งอย่างนั้นแหละตัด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 อย่างงี้สั่นเลยนะ
ตื่นมาบอกมึงเอ้ยหลอดลมป่ะเนี่ย
เออ
เนี่ย
อะไรนะ
หลอดลมป่ะ
เสลดอ่ะ
มันมีหลอดอาหารป่ะวะ
กบเป็นหวัดหรือไงอ่ะ
หลอดหลอดหลอดอาหารมันตัดไปแล้ว
จ้ากบตัวนี้เป็นหวัดนะมีสเลดด้วย
มีกระเพาะปัสสาวะป่ะ
นี่ไงพันเพราะสาระอยู่ข้างหลัง
เอ๊ะทิวมันก็มือ
เฮ้ยมันท้องเลยเนี่ย
ท้องอะไรเหรอ
ท้องได้แปดเดือน
เอาไปเลย
ฟิล์มรู้ได้ไงอ่ะ
มึงดูไข่มันเนี่ยข้างหลัง
ไหนมันมีไข่ที่ไหนวะ
มันเป็นตัวผู้ตัวเมียวะ
เออ
เฮ้ยอยาก
ตัวเมียมีไข่ใบเดียวตัวผู้มีไข่สองใบ
กบมีมดลูกปะวะ
เฮ้ยมันเป็นตัวผู้ตัวเมียวะ
บ้ามันท้องข้างนอก
มันกระดูกมันขาวยังวะ มันกระดูก
อุ้ย
พอแล้ว
สันหลัง
กระดูกกระดูกสันหลังป่ะ
คนเลยเหี้ย
หาเส้นประสาทดิ
นั่นไงได้ประสาท
ไอ้นี่ป่ะเนี่ยเนี่ยเส้นประสาทเนี่ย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 
อืม
หรือเส้นเลือดวะ
ที่เลือดฝอยเปล่า
เฮ้ยกูกูว่าเส้นเลือดมันไม่ใช่เส้นประสาทว่ะ
ดูข้างในกบเร็ว
เส้นประสาทอยู่ข้างหลัง
ตรงนี้เลย
คือมึงเอาเครื่องในออกเลยใช่ป่ะเฮ้ยอันนี้ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้ไอ้ฟังดิอันนี้เส้นเลือดเส้นเลือดไม่มันไม่ใช่เส้นประสาทเส้นเลือด
อันนี้แน่
เฮ้ยหรือว่าศาสตร์วะเนี่ยเนี่ยเส้นประสาทป่ะใช่
เนี่ยมันเป็นคู่ๆเลยเห็นปะ
ใช่เส้นประสาทเหมือนที่เราเรียนอ่ะ
อาจารย์มาเจอเส้นประสาทแล้ว
อย่าเพิ่งตัดนะเว้ยแล้วแล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ให้ถามอาจารย์ดิ
พวกกระดูกไงกระดูกยึดข้อเหมือนข้างหลังคนอะที่มันเป็น
เหมือนปลาเหมือนก้างปลา
มันคือหมอนรองกระดูกไม่ใช่เหรอไอ้อันไอ้ไอ้ไอ้เส้นๆอย่าเพิ่งตัดนะมันคือ
หลังข้างหลังลาย
มันคือปลายแอคซอนปะวะ มันคือเส้นประสาท
เส้นประสาทนะอาจารย์
ผมอยากรู้ว่ามันไปตรงไหนบ้างอ่ะ
หนูเก่งไหมอาจารย์
ไปตาม
ล้อมาจ้ะ
เฮ้ยลองเลาะๆบ้างเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยเนี่ยเส้นหนึ่งละ
เนี่ยหนึ่งสองสาม
กี่เส้นอ่ะ
ลองตัดเลยปะ
ไม่รู้มันเป็นแผงเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าอย่าเพิ่งตัดดิมันเส้นประสาท
จะเป็นอย่างนี้ไหม
อันนี้ตัดได้
ของคนก็ออกจากกระดูกสันหลัง
ทำไมกบตัวนี้ไม่มีไขมันวะ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
อ้าว
กระเพาะหรืออะไรไอ้นี่ใช่กระเพาะหรือ
นี่ไงไขมันเนี่ย
ตกใจ
กลุ่มนู้นแม่ง
มันเหมือนเมือก
มันมันมัน
มันปะ
มันมัน
เทโต้หรือเล
เจอเส้นประสาทแล้วเพราะเธอเจอยัง
จานเดี๋ยวเตรียมกระทะผมเลย
นี่มืออาชีพแม่ค้าขายกบ แม่งพาแหลกเลย
อาจารย์ครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
กระเพาะ
เฮ้ยกระเพาะอยู่นี่กระกระเพาะ
กระเพาะที่ส่งไปขี้อ่ะ
อันนี้กึ่นไม่ใช่เหรอหรือยังไง
กระเพาะกระเพาะที่ส่งไปขี้อ่ะ
ไฟด้วยใครส่องไฟวะ
อันนี้ไส้ติ่งปะเราเล่น กบมีไส้ติ่งปะวะ
เฮ้ย มันกินอะไรไปอ่ะ
เออแม่งยังรู้
มันจะผ่ากระเพาะ
มื้อสุดท้ายเป็นแมลงวันนี่แหละกูมีปีกด้วย
ดูปะ
ดิตัดตัดแบบเฮ้ยมันมันมันจะขาดนะ
ดีอ่ะ
ไขมัน
นี้ตัด
ไขมัน น้ำ
สั่งให้ตัด
มันย่อยไปแล้วมันไม่มีแบบมันย่อย
มันคือมัน
ตัดขากบออกข้างหนึ่งได้ปะ
มันจะมีปมอะไรสักอย่างหรือเปล่า
กระเพาะเลยเปล่า
อยากดูตรงนี้ป่ะ เออ ไม่ใช่
เฮ้ยเจอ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 อะไรบางอย่าง
อุ้ยอุ้ยเส้น มีซิกแพคด้วยแหละ
มันคืออะไรอ่ะ มันคือไตปะวะ ไตมันอยู่นี่ อันนี้ไตปะ
นี่ไงเส้นประสาทต่อ
เนี่ยไงน้ำเนี่ยน้
ม้าม เออเนี่ยเส้นประสาท อย่าเพิ่งตัดนะ
เยอะมาก
เออแม่งเยอะแยะเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยก็กบมันกระโดดดึงดึงอะใครตัด
ไอนี่มันเหมือนเส้น อันนี้มันคือเส้นเลือดป่ะ ไอเนี่ยเส้นประสาทแต่เนี่ยเส้นเลือดใหญ่ๆเนี่ย
ปากมันเหม็นมากเลยรู้ป่ะ
ำไม่ได้แปรงฟันเนี่ย
กบบ้านมึงแปรงฟันเหรอ
มันไม่มีฟันเหรอวะเนี่ยนี่
เฮ้ย อะไรอะลิ้น
นี่เหรอลิ้นมือ
เขาบอกลิ้นกบมันยาวมากไม่ใช่หรอ
นี่ไงมันหวดหวดมันหวดได้
ตัดไม่ได้วะ
เออดีมากนะทีตัดขาด้วย
แต่จะตัดมานานมามานานนะ
ตัดแล้วตัดอีก
ผ่านอีกดิ
แหวกปากเลยตัดจนปากเลยเหรอ
นาทีจะเป็นสัตวแพทย์ใช่ป่ะก็ต้องเลี้ยงสัตว์นะถ้าเลี้ยงก็ไม่ต้องเอาให้นาทีผ่า
เออนะที่ผ่าน่ากลัวมากที่ผ่าโหดมากอะเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ดูว่าต้องผ่า
จากหมาที่ไม่สบายเพราะที่ผ่าตายเลยครับ
มันคืออะไรวะ
เฮ้ยไม่นะครับกลุ่มนี้ผ่ายันปากเลยจ้ะผ่าหมดเลย
เขาอยากดูตรงช่วงเนี้ยผ่าออกมาให้หน่อยดิ
นี่อะไรอ่ะ
เนื้อมีแต่เนื้อ ไม่มีอะไรแล้ว
ขอกลับลำหน่อยได้ไหม
เนื้อเว้ยดูดิ
ขอเดี๋ยวขอกลับลำหน่อย ไม่ถนัด
แกเอาระวังยกอันนี้ไปทางห้องพยง
ขอกลับลำหน่อย โอเค
เราว่าหรือไม่ใช่กระดูก
ว่าไอ้นาทีผ่าตั้งแต่แรกจบเลยเนี่ย
ไม่หรอกมันมีกระดูกว่ะ
นี่นี่ผ่าตรงนี้ก่อนเออ
มันคืออะไรตรงนี้ มันคืออะไรเหลืองๆวะ
ขี้มันเปล่า
จานสีส้มๆอยู่ข้างๆกระดูกคืออะไร
ก็กระดูกมันยึดเนี่ยอาจารย์ใช่ป่ะหมอนรองกระดูก
อาจารย์ครับ อันนี้มันคือเส้นประสาทหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ มันเห็นเป็นเส้นเลยเหรอครับ อยากเห็นแอ็กซอนเราเล่น
มาที่เผาหัวใจกันไหม ดูเซลชวนเลยไหม
โอ้ยเอาออกปะวะ
นี่แรงเยอะมากจริงยอม
ไม่ไม่มัน
ไม่เอาสัตว์ไปทำที่คลินิกนาที
บ้าเปล่ายังไม่ได้เป็นหมอเลย
ดีดีอย่าให้มันไหล
น้ำกบอ่ะ
โอ้โห
นาที
มัน
ไม่ได้สั่นเลยแล้วแต่เยอะมีกระดูก
ตัดอะไรอะกระดูกอะไรอะ
ไม่อยากดูช่วงนั้นเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้แบบ
กันไกรมันหนืดมาก
เฮ้ยมันกบมันจะออกนอกผ่า
บีบแบบ
ดีแล้วแล้วที่ตัด
แล้วตรงขามันมีอะไรอีกป่ะอาจารย์
มีเนื้อ
มีแต่เนื้อเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะตัดแล้วเละแล้วว่ะ
เฮ้ยนั่นจูกบ
ไหน
ไม่ใช่
มันคือ jugular vein
เอ้ยน้ำเต็มเลย
กระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะ
ใช่ไหม
เออกระเพาะปัสสาวะป่ะ
มันอาจารย์ครับมันมีมดลูกหรือเปล่า
ไหนกระปูกบอ่ะ
อ้าวจาน
เปล่าเนี่ยค่ะรังไข่เปล่า
แม่ไหนกระปูกบอ่ะ
ใช่เหรอ
มันจะดำ
เนี่ยใช่
เนี่ยเนี่ยจานด
รังไข่เปล่าเนี่ย
ำพี่เจาะไป
เอาเอาอะไรที่ชู่ซับซับหน่อย มันคืออะไรวะ
น้ำกระเพาะฉี่แตก
เอ้าใครตัดเนี่ย
นาทีเลย
นาที
เฮ้ยเรา
คนเดียวจุบ
เราว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ
มันฉี่แตกใช่ไหม
ผมขอไว้วางก่อนได้ไหมอนนท์เอาไปตรงนู้นผมจะใครสลังมันมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งชี้
นั่นที่เป็นฝ่ายเฮ้ยฝ่าย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยน้ำถุงเนี่ยถุงดี
ไอ้นี่คือ
เดี๋ยวเอาเนื้อ
ถุงลมถุงลมลมไม่ใช่ปอด ปอดมันปอดแล้วแล้วปอดมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยอย่าป้ายอย่างนี้ดิ
โอ้ยแล้วดิ
เฮ้ยอาจารย์ขอโทษอย่าเช็ดขอร้อง
หนังมันมีกี่ชั้นเนี่ยมีหนังแล้วก็มาเนื้ออีก
เหมือนเหมือนท้องคนหรือเปล่า
กระดูกแกบอกว่าไปผ่าไก่เหม็นกว่านี้ ใช่หรอเพราะว่าไก่มันจะมีถุงไอเนี่ยมันกินอะไรเข้าไปอะเลย
อันนี้มันคืออะไรกันแน่
แล้วผ่าตรงกระเพาะจะมีแต่เปลือกข้าวสารข้าวเปลือก
ไอไอเอาลงอินสตาแกรมแน่
เราไม่ใช้มีดเหรอ
นี่ตัดหูทำไม
เนื้อปูนี่ปูปูทักษิณป่ะเราเล่น
กระดูกช่วงนี้แน่เลยเนี่ย
เขาอยากรู้ว่ามันไอเนี่ยมันคือมัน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 
โอ้ยมีหลายไม้ว่ากบตัวนี้น่าสงสาร
กระเพาะทำไมกระเพาะอันนี้กับกระเพาะอันนี้ไม่เหมือนกันเลยวะ
มันมีสองอัน มีสีขาวกับสีเนี้ย
ทีใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
แป๊บนึงนะแหวกดูดิ
มาดูดิ
เขาอยากรู้
แค่เขาอยากดูข้างในอะ
ขี้
ใช่
ขอถ่ายขี้เลย
ใครตัดวะ
เนี่ย
นาทีตัด
เอ้ยขี้ไม่นะไม่น่าตัดเลย
จิ้ม จิ้มถุงลมมัน
เฮ้ยขี้กบ
ลองดม
เอาไปจิไม่น่าตัดเลย
ดูดิโคตรเป็ดตัวตัวนู้นมันใกล้จะเน่า
นี่เนี่ยเขาอยากดูอันเนี้ย
อาจารย์ในถุงลมมันมีอะไรบ้าง
ต้องถามอาจารย์เขาไม่รู้
ถ้าถ้าจิ้มมันออกว่า
ลองตัดดูไหมล่ะ มันอยู่ไหนอะแป๊บนึงแป๊บนึงตัดตัดเยื่อๆมันอะ
คืออะไรวะนาทีตรง
ไม่รู้ มันคือ
เฮ้ยมันคือไอ้นี่แน่เลยลำไส้ใหญ่ที่มันลงไปขี้อ่ะเนี่ย
เฮ้ยไม่ไอ้นี่ไม่ใช่ มันไอ้ไอ้นี่มันคืออะไร
อยู่นี่ไม่ใช่
เออเนี่ยนี่นี่นี่ลำไส้ใหญ่
อาจารย์ม้ามป่ะคะม้ามป้าอาจารย์
มันเหมือนยังไงยังไง
บ้าอันนี้มันคือท่อปัสสาวะปะ
ไตอะมันเหมือนไต
มันตายป่ะตายกบป่ะ
อะ มันเหมือนไตอะ
อ๋อนี่มันทางเยี่ยวป่ะทางเยี่ยวอ่ะ
ตาย
ก็ไตมันคือเยี่ยว
ผมอยากดูด้านหลัง
อ๋อกระเพาะปัสสาวะถุง
แล้วนี่คืออะไรอาจารย์
อยากเอาไปเข้ากล้องจุลทรรศน์ดูมากเลย
ใช่ถูกเหมือนเขาเลยเขาก็คิดเลย
เอ้ยอันนี้อย่าเพิ่งตัดดิช่างมันก่อน ถ้าจะตัดตัดตรงนี้ป่ะ
แล้วที่แกตัดมั่วนะเดี๋ยวเจอขี้ อันนี้ตัดนี่นี่นี่กระเพาะ กิน อันนี้ที่กินข้าวแล้วกินข้าว
แกผ่ากระเพาะ
พระอ้อม
ไอ้นี่จะตัดขาเลยเหรอ
อยากดูว่าไอ้ตรงกระเพาะเนี่ย มันมีเส้นประสาทตรงไหนมาบ้างอะ
บาปมากนะเนี่ยมันเจอพวกมึงเนี่ย ไปตัดกระเพาะ
ไอ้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 นี่กระเพาะใช่ไหมเราเส้นประสาทไปไหนบ้างอะไอ้นี่มันไปไตเว้ย มัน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 มาตามนี้อะ
ถุงลม
เฮ้ยไม่อยากดูสมองกบปะ
อยาก
อ๋ออันนี้คือปอดเหรอครับ อันนี้คือมันไม่ใช่ถุงลมเหรอครับ
อย่าเพิ่งดูนี้ก่อนดูนี้ก่อน
แล้วมันคือปอดหรือเปล่า
ดิวอะ
อ๋อ มันคืออันเดียวกัน
ไอ้บอยหื่น
ผมคิดว่าอันนี้คือปอด
คนก็เป็นแบบนี้นะ
อ๋อ คือเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ
แลกเปลี่ยนอากาศ
ผมคิดว่าอันนี้คือปอดแต่แต่อันนี้เป็นตับ
นั้นตับ
ผมก็ว่า
อาจารย์แล้วถุงลมคนก็เป็น
น่ารักเลยอาจารย์ดูดิ
ตัดไหมอะ
ถุงลมคนใหญ่นะแล้วแสดงว่าคงคนก็มีตรงเนี้ยเหมือนกันใหญ่ๆอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกระดาษ
ปอด
ข้างในมีลม
ลองตัดไหมอะ
วางไว้นี่ก่อนเผื่อเช็ดมือ
ลองลองตัดไหมอะ
เออผ่าหัว
แกกระเพาะมันอยู่ไหนอ่ะ
เจ๊กลุ่มหัวใจขาด
ไอเสียอย่าเปลี่ยน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแตกนะลองผ่าดูว่ามันมีกี่ห้อง อาจารย์มันมีสามห้องหรือเปล่าครับ
กบ
ใจกบมีสาม
เฮ้ยคีบออกมาเลยคีบออกมาเลย
อะไรวะ
ไอ้นี่หัวใจเหรอ
มามามา
อันนั้นที่คีบเบาๆนะพี่
คีบเบาๆคีบอันนั้นกันไกลนะนาที
มันต้องตัดตรงนี้ออกมา มันเป็นเยื่อเห็นปะ
ใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ค่อยๆนะ
กูเห็นนาทีท่าเมื่อกี้แล้วกูใจหายเลยอะมึง
ทำไมวะ
นั่งพุ่งมาจะตัดแล้ว บอกคีบคีบนาทีคีบ
ถุงน้ำดีแตกนี่เขียวปีเลยนะเนี่ย
ดีนะยังไม่แตกอาจารย์
เฮ้ยแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรแตก
นี่ถุงลมดี
เฮ้ยอย่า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 ไปจิ้มมันดิ
เฮ้ย
เฮ้ยหัวใจแตก
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันตับไหมหรอ
เส้นเลือดใหญ่ปะ
ตับแต
เฮ้ยเลือก ดซับเลือดแล้วนาที
เลือดไปเลี้ยงอยู่แล้ว
เฮ้ย ขอเลือดด่วนกรุ๊ปอะไรเนี่ย
กูอะไร
นาทีผ่าอานนท์
ยี่
เอ้ย
นี่นี่นี่เอาทิวอันนี้ออก
เลือดแบบว่า คือเรานั่งกันแบบเนี้ยแล้วเราก็นั่งทับเลือดกบ
เออใช่
เราจะเช็ดเพื่ออะไร
อุ้ยผงลมโป่ง
เฮ้ยถุงลมแตก
ตัดกลัวนาทีจะตัดนิ้วกูละ
เอาอะไรออก
โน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 เฮ้ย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 ถุงลมแตกแล้ว
เฮ้ยถุงลมแตก
มันจะเหลืออีกข้างหนึ่ง
ไปเลย
แตกแล้วมันไม่เหม็นเหรอ
ถุงลมมันเป็นอากาศ
นี่แม่งเขี่ย
ตัดถุงลมไปเลยนะที่หยิบถุงลมแล้วก็ตัดลงมา
มันหยิบยากเนาะ
ตัดออกมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหัวใจ
ระวังหัวใจ
อันนนคีบอันนนคีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงลมนี่แตกแล้วใช้
เฮ้ย แล้วมันจะไปไหนเนี่ย
ก้อนฟอก
แตกหมด
อาจารย์มันลืมโน้ตบุ๊กอาจารย์เรา
ใครใครก็ได้ต้องดึงหัวใจไว้คนหนึ่งอ่ะอันนนดึงไว้นะอันนนดึงไว้นะคีบหัวใจไว้อะหัวใจมันอ่อนแอเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยนาทีเดี๋ยวตัด
ผม
เออ
รอดแล้ว
เล่นเฉยเลย
อุ้ยแก อันนี้อันนี้อันนี้
เส้นเลือดใหญ่ปะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยจับนิ่งๆก่อนดิ
เนี่ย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 
เดี๋ยวตัดตรงนี้เลย
เนี่ย
ดูเลยวะ
อืม
เนี่ย
อยากเห็นกระเพาะ
เนี่ยรูไอ้นี่เว้ยออต้าปะเนี่ยนาที
เออออต้า
ทำกระกบ
เฮ้ยมันเหนียวมากอ่ะใครมี
ไม่ใช่มันเหนียวเว้ยมันใจมันไม่คม
เขาว่างั้นอะ
นี่ไงออต้านี่อันนี้มันต้องอยู่ข้างบนโอ้ยขาดแตก
ถ้าถ้าจะตัดอะตัดตรงเนี้ยเนี่ยนี่ตรงนั่นแหละตัดเลย
อืม
เฮ้ยดึงกระเพาะออกมาดูดิแก
จบ ใครมีมีดมั่ง
ผ่ากระเพาะมันดู
แอน
กระเพาะ
ดีว่ามัน
เขาต้องการ
มีแต่ขี้นี่ไง
กินอะไรเข้าไป
มีดมัน
นี่ไง
นาทีจะทิ้งทำไมเรา
อันนี้กระเพาะขี้
ไม่เหมือนมีใครมาเช็ดหลังเขาเลยว่ะ
อันนี้ถุงลม
ไม่มี
ไอ้ไม้
นี่ขี้อยู่แน่นาทีผ่านแล้ว
อย่าไปยุ่งกับขี้เหม็น
นี่นี่นี่เอานี้เขาอยากดู
เออกระเพาะอาหารอะตัด
แฟดไปไหนแล้ว
นี่
ดิ
แบตหมด
ผ่า
ตัดกลางเลยเฮ้ยอย่าเอามือจับเดี๋ยวมัน
นี่ตัดขี้มาเลยเหรอ
ตัดกลางเลยเหรอ
เออเดี๋ยวมันมี
เฮ้ย
นี่ตัดข้างล่างเนี่ย
อะไรไหล
เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวขออธิบายก่อนดิ
มีเส้นเลือดอ่ะเห็นปะ
แบตใช่ไหม
อันนี้กระเพาะใช่ปะ
กระเพาะอาหาร
เออ
แล้วรู้ป่ะอันนี้คืออะไรแป๊บนึงแป๊บนึง
เส้นประสาท
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไหน
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ลำไส้อะ
ไส้ติ่ง
ตรงเนี้ยลงไปอ่ะ
ไส้ติ่งเหรอ
ลำไส้
ตรงเนี้ยเอ้ามันมันมันขาดแล้วเหรอ
กบมีไส้ติ่งด้วยเหรอ
ขาดไททัน
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไร
เจจูนัมปะ
อืม
ลำไส้ไอ้นี่ไงที่ยาวที่สุดปะ
ส่วนต้น มา
เฮ้ยดูโอดินัมดิยาวสุดเออ
นี่ดูดีน้ำอยู่นี่
ตัดเลยเทว
นั่นมันคือเส้นบะหมี่
ไม่ใช่เหรอ
ดูอันนี้นะมันเป็นส่วนต้น
เออ
ทิวมึงชำแหละ
แล้วก็เจจูนัมแล้วก็ไอเลียม
เฮ้ยโทรศัพท์ใครเปิดแฟลชได้เปิดให้หน่อย
อันนี้คือปอด เอ้ย
มีรูเมนปะวะพูดเล่น
อันนี้คือถุงลมนะคะอันนี้คือหัวใจค่ะ
แบตหมด
อันนี้กระเพาะอาหารกำลังจะออกมาแล้วนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวขอขอยุ่งกับหัวใจแป๊บนึง
ขอยุ่ง
อันนี้ยังไม่ตัดนะดูเฉย
ไอทิวไอทิวมันก็จับ
ทำไมกูต้องใช้มือสดด้วย
ๆอย่ากระเด็นโดนหน้าข้าพเจ้านะ
คนอื่นเขาไม่ได้คีบทำไมกูไม่มี
เดนทีนึงนี่กูซึ้งเลยนะ
นี่อะที่คีบก็มี
อ่าฮะ
มันใช้มือเอาง่ายดี
นี่ไงหนึ่งไอ้ไอ้ไอ้นี่หนึ่งเส้นเลือดแล้ว
ไม่ไม่เอาตับออกเอาตรงเนี้ย
ตับตับ
เอาเนี่ยอันนี้
นี่
อย่าตัดถุง
นาทีชำแหละ
เอโอต้า
น้ำดีนะเขียว
อะไรอ่ะ
ตัดเลย
นี่ถุงน้ำดีอยู่นี่
เขียวๆ
อยากจะเห็นว่า เอ้ย เขาจะผ่าหัวใจเอาเลยเปล่า
เอาเลย
เออเอาตับออกมา
เอาเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้านหน้าด้านด้านหลังก็ดีเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่รู้ว่ามีกี่ห้อง
เดี๋ยวเออตับออกแล้วป้อนแล้วตับ
อ่ะอานนท์คิดว่ามีกี่ห้องวะหนึ่งสองสามป่ะ
คีบออกมาเลย อานนท์เอาตับไปให้นาทีผ่าไป
อ้าวแล้วที่ตับมันก็ไม่มีอะไรนะ
ผ่าทำไมอ่ะ
มันก็เป็นแค่
เออ
ตับก็
เนี้ย
มันต้องเข้ากล้องจุลทรรศน์อย่างเดียว
มีเลือดอยู่ข้างในไง
ลองกรีดดิ
ลองเฉียบมาดิ
ไม่มีอะไรไม่มี
นี่อ่ะเลือด
เอาเลื่อนมีเหรอ
มี
นาทีแกใช้อันนี้มันไม่ดีกว่าเหรอ มันไม่แหลมกว่าเหรอ
เออ
ก็ต่อไปกับลำไส้เว้ย
นั่นสิ
เออนาทีเออ
ทิว
ตัดออกเลยปะ
เราไม่รู้ว่ามี
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยแม่งขาดแล้วนะเว้ย
หัวใจ
ในหัวใจเนี่ย
มันต้องตัดตามรอยเดิมอะถ้าไม่งั้นมันจะไม่
นาทีที่นาที
เฮ้ยมีเลือดด้วยเหรอ
อ่ะแหวกแหวก
คืออะไรอะ
หัว
ครึ่งเลย
หัวหัวใจ
นั่นแหละ
โหข้างในไม่เห็นเลยเลยว่ะ
ซับหน่อยไหม
หัวใจมันเป็นแบบนี้มาที่โดนผ่าไปอะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อืม แต่เขามีสี่ห้องนะ อันนี้มันมีแค่สามห้อง
ให้ใครไป
ฮะ
ซับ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 
ให้ใครไป
โหข้างในไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
อืม
มันต้องเอาเอาไปล้างปะ
อะไรอ่ะ
ของคนอ่ะชัดเจนเลย
อย่าเล่น
เอาไปล้างก่อน
อ้าว
อย่าเล่นดิ อย่าเล่น
มึงก็มึงก็ปล่อยเซ่
ก็อย่าเล่นดิ
มาเขาอยากดูกระเพาะขอกระเพาะเขาหน่อยเร็ว
กูไม่แกล้งมึงหรอก
อันนี้คืออะไร
นี่เหรอไม่มีเลยเดี๋ยว
ช่วยบอกที
นี่เหรอ
อะไรอ่ะ
แกไอ้ถามเลยดิของคนอะไรนะที่มันเหมือนถั่ว
ไส้ติ่ง ไส้ติ่งอะ ไอ้นี่
ที่มันอยู่ตรงเนี้ย
ไต ไต
ไม่
ใช่เหรอไตเหมือนถั่วอะ
มันมันเล็กจัง
อะไรตับอ่อนมะวะ
ไหน
เออมีส่วน
อาจารย์ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ทำไมมันมีสิ่ง
อันเนี้ย
แกดูกระดูกดิเขาอยากได้กระดูกมันว่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ขอตัดเล็บได้ปะ
ทำไมมันมีตุ่มๆด้วยอะ
อันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
ดึงออกมาดิเอา
Teacher
ให้เขา
เฮ้ยเอาของนาทีไปเก็บ
เอาตัดให้เขา
ให้อาจารย์ดูก่อนเผื่ออาจารย์รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน
อาจารย์อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อ๋ออาจารย์อันนี้อะไรอะคะ
ตัวนี้แหละไต
ฮะ
ไตเหมือนของคนใช่ไหมที่มันเป็นรูป
มัน
มันเป็นลูกถั่ว
ถั่ว
อันน้อยเดียวเองเหรอ
แล้วมันเป็นเม็ดเล็ก
เอามาดูหน่อยดิ
ไม่นะอานนท์หัวใจตก
เฮ้ย
เอ้ยขอดูข้างในเลยดิ
สมอง
ข้างในนะที่ยังล้างไม่หมดเลย
ใช่เหรอ
เนี่ย
เออ
อ่ะไปเอาถุงมาเก็บได้แล้วลูกค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวทำเวลาใหม่เราจะไม่ได้ข้อสอบ
ทำไมบ้านนี้มันแลดูดีจังเลยอะ
มันไม่เน่า
มันไม่เน่า
ตอนนี้มันยัง
มันไม่ค่อยเหม็น
นี่ไงนาที
มันเหม็นหึงเลยอะ
ไอ้นาทีมาดู
นี่ไง เอาไปทอดกินกันไหม
เห็นไหนอ่ะ
นี่ไงนาที
กบโหลดออฟแลนเบียร์ป่ะพูดเล่นพูดเล่น
โอ้ยอื้อหือกบ
ไหนลูกตา.